เอา
โอ้หายเลย
โอ้ เซียนใหญ่มาแล้วครับพี่น้องครับผม อ่า ไปเอาอะไรมาเนาะนี่เนาะ
เอา
เหยี่ยวหรือกระปูดมา
น่าจะเป็นนกกระปูดครับ
<laughs> เอาเอาเสียไหมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเป็นยังไง ไอ้ถามข่าวข่าวก่อนเป็นไงรถรถรถลงเป็นไง
บ่เป็นหยังครับผม
โอ้คนไม่เป็นไร
ครับแต่ว่านกหางขาดเบิด
<laughs> นกหางหางหลุดหมดเลย
เบิดอีหลีเลยครับอาจารย์คนนี่ก็เปิดไหมโอ
โอ้โห้ไปยังไงเอาถามก่อนสถานการณ์
ตำหมาแล้วครับ
โอ้ เนี่ยคันคู่ใจนี่ใช่ไหมนี่นี่คันนี้
แมนแมนครับ
คืนชีพหรือยังนี่
ขึ้นแล้วครับ
อ่า คืนชีพแล้วเนาะ <laughs>
ที่จริงมันขึ้นชีพตั้งแต่เอาขึ้นแล้ว
โอ
แต่ว่าโอ้ย้ไปต่อไม่ได้แท้ๆมื้อนั้นเจ็บคิง
โอ้ไปเป็นไงมันมันตัดหน้า
มันตัดหน้าครับหมาตัวน้อยๆดิ
เอาหรือว่าขี่ไปชนมันเฉยๆ
บ่แล้วครับมันมาผมก็บ่เบรกเลยแล้ว
<laughs> ก็ไม่ได้เป็นไรเนาะ
บ่ครับคนบ่เป็นหยัง
โอเค ในวันนี้ว่า หมานแล้ววันนี้ นะ
มันมันอยู่
เงินแม่ เห็นโทรไปบอกว่า แอบขายนกได้นี่เป็นยังไงนี่
โอ้
แบ่งไปที่ไหนนี่ ไปที่ไหนจังหวัดอะไร
หยังบุครับ
เมืองอะไรมอตามะเหรอ <laughs> เอา
ราชบุรีราชบุรี
โอ้นกไปแบกไว้ราชบุรี
ครับ
เอา แล้วติดต่อกันยังไงมายังไงนี่เขาเขาเห็นผลงานหรือว่ายังไง
บ่รู้แล้วครับโทรหาผมเมื่อวานนี่ครับ
โอ้โทรหาเช่นเม็ดเลย
ครับ
ว่าอยากได้นกตัวไหน
โตไอ้ ที่ไปต่อกับอาจารย์ที่ไปมือบักสงกรานต์ในโลกเอียงไหมครับ
อืม อ๋อไอ้ตัวไอ้คู่อ่างนะใช่ไหม
ครับ
โอ้นกตัวนี้ใช้ได้นกตัวนี้คือคารมนี่ก็คือครบ นะครับ ครบเลยขัดหนุนครบมีทั้งคู่อ่างด้วยนะครับถือว่าครบแล้วเป็นนกเสียงเสียงเล็กใช่ไหม
ครับ
อ่าเสียงเล็ก ก็เอามาแล้วเมื่อกี้ออกไปเอาอยู่ที่นา
ครับ
เอาเดี๋ยวเทียบเทียบได้ไหมเทียบฟังได้ไหม
ได้ครับ
เอาลองดูลองดูนะครับ ตัวไหนเนาะเทียบเอาตัวที่รถล้มแล้วหางหางขาดหน่อยเนี่ย
โอ้ดึงไว้ได้หรอก
<laughs> โอ้มาเลยครับพี่น้อง
ขันได้บ่เนาะว่า
นี่ครับ ตัวนี้คือเป็นนกคารมนะครับ พี่น้องอ่ะไม่รู้ว่าไปแอบอะไรยังไงขายให้กันยังไงเราไม่ทราบเหมือนกันอ่ะสำหรับนกตัวนี้นกนกกี่ปีสามปีเนาะใช่ไหมเนาะ
สามปีกว่า
โอ้อายุไม่ต้องห่วงครับนกสามปี
โอ้ยกูนักเด้ขันเลย
อ่ะ
เอา
คูไหมล่ะอ่า
คนที่สั่นเดียวอาจารย์อันผมมันว่างอยู่โต๊ะเดียวครับว่างโต๊ะเดียวครับมัน
เออว่าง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 
ผมผมหนักหนัก
<laughs> นี่แหละตัวหางขาดใช่ไหมนี่เรื่องไงนี่เซนเม็ด
บอกครับอันนี้ขันลูกไม้ไหมครับที่ได้บอกกันก็บอกกับยาสองอาจารย์ไหมครับ
โอ้มันเริ่มเล่นหรือยัง
ก็เล่นแล้ว
มันเทียบคูไหมนกตัวนี้
คู่ครับ
อืมจะเอาแล้วครับพี่น้องอืมวันนี้ไม่ออกอ่างเนาะ
ครับ
อืมเนี่ยนะครับเออครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่วันนั้นมันมีอ่างเนาะวันที่ไปป่านะ
ครับ ถ้าขึ้นต้นมันจะมีอ่างตลอดเลยครับยามมันคู่
ได้ยิน อืมแต่ว่าโอเคนะครับเพราะว่านกผมเห็นแล้วนะครับคารมตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับไม่รู้ว่าไปแอบขายกันยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับดูตัวครับอืมอืมโอ้เอาเอาละเช่นเม็ดนะครับก็มาดูตัวตนนะครับกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงครับนกตัวนี้ก็เซนเม็ดเป็นคนต่อได้
ครับ
นะครับแถวแถวนานั่นใช่ไหม
ครับ
อืมครับลายสวยนกตัวนี้นะพูดง่ายว่าเป็นนกทรงปีกล้วยนะครับนกตัวนี้ใช้ได้ครับรูปทรงผมก็เพิ่งเห็นตัวชัดๆนี่แหละครับไปต่อก็คารมก็จัดจ้านอยู่ครับพี่น้องนะครับคล้ายๆเจ้าสองนั่นแหละครับนก อ่าแต่ว่าต่างกันที่เสียงนะครับ เสียงมันจะเป็นเสียง เสียงเล็กเนี่ยนะครับ ตามที่ท่านได้ยิน นะ คงจะ ไม่แพงหรอกมั้งเซียนเม็ดเนาะอาจจะประมาณสัก สองแดงหรือเปล่า
น่าจะเป็น หนึ่งแดง สามสามสามเขียว
<laughs> นะครับ สวยครับนกตัวนี้สวยนะครับ เป็นนกที่ ถือว่าขยันอยู่ครับผมนะเพิ่งแต่ว่าเพิ่งได้เฉลยตัวเดียวใช่ไหมเซียนเม็ด
ครับ
อ่าวันวันที่เราไปด้วยกันนะเนาะ
ครับ
ครับ ก็ นี่แหละครับ ผมประมาณนี้สำหรับนกตัวนี้นะครับ ก็จะส่งไปที่
ราชราชบุรีครับ
ราชบุรี ราชบุรีรัมย์
จากลำของบ่ลำหมู่นี้
<laughs> อ่า ก็จะส่งไปทั้งกรงเลยไหมหรือยังไง
ครับทั้งกงเลยครับ
ทั้งกรงเลยเนาะ ก็ ตกลงไปเท่าไหร่เอา ราคาเท่าไหร่กี่แดง
ยี่ห้าครับ
โอ้ได้ยี่ห้าแดง โอ้โห เอาก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้อยู่ราคานี้สำหรับนกตัวนี้นะ อ่า เพราะว่านกมันกำลังขึ้นเลย นกสามปีนี่ กำลังเล่นดีเลยนก
ครับมันคนก็อยู่ประมาณปวชปวส
อ่า <laughs> โอ้ อ่า ก็ถือว่า หมานแล้วครับวันนี้เซียนเม็ดนะครับ แบ่งกันไป เดี๋ยวค่อยหาใหม่นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีของแถมให้เขาไหมล่ะ แถมกรง
ครับแถม
<laughs> นึกว่าจะแถมอะไรแถมกรง นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะเซียนเม็ดเนาะก็ถือว่า สุดยอดแล้ววันนี้นะครับสำหรับ อันนั้นก็คือ เคยแบ่งนกได้เยอะขนาดนี้ไหมเซียนเม็ด
ผมบ่เคยขายเลยครับ
เออครั้งแรก
หรือตวนมันไหม
ฮะ
หรือตวนมันไหม
โอ้สงสารอันนี้ก็ยังสงสารอยู่ใช่ไหมนี่
แม่น
คิดคือคิดถึงมันอยู่ใช่ไหมนี่
ผมคิดยามมันไปนี่ไหมครับ
โอ้
เป็นไงเนาะ
โอ้หมายถึงว่ากังวลช่วงส่งไปถึงกว่ากว่าคือกว่าจะไปถึงราชบุรีใช่ไหม
ครับ
โอ้ไม่ถ้าถ้าส่งทั้งกรง ไม่เป็นไรหรอกเราเราก็ใส่น้ำใส่อาหาร ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงแล้วอ่ามันไม่เป็นไรนะครับ อ๋อ เสียดายอยู่เนาะ <laughs> แต่ยังไงได้เนาะ เออเขามาโทรมาขอแบ่งแล้วก็ จัดไปเลยเนาะ ครับผมอ้าวก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ แบ่งกันครับของเล่นครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ อ่าถ้าเป็นของดีแล้วก็คือ ไปไหนมันก็ดีเหมือนเดิมนะครับเพชรมันก็คือเพชรอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับอ่า นอกจากจะ อย่างอื่นมารบกวนเนาะเช่นเน็ต <laughs> จะเกี่ยวกับอะไรนั่นก็เรื่องอีกเรื่องนึงนี่ก็คือ เฉลยนะครับเฉลยมันมีชื่อหรือยังตัวนี้เซนเม็ด
แต่บ่ครับ
นี่แหละ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ
ครับ
ครับ ก็เฉลยได้ตัวเดียวตัวนี้แหละ
ครับ
ก็จะเหลือ อ่า แทนไว้เนาะเซนเม็ดเนาะ เนี่ย ได้ตัวเดียว สามปีนกมันไม่ได้ออก
ครับ
ครับก็เป็นธรรมดาก็
เออ
แสดงว่า นกตัวนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆเจ้าสองนะครับ คือ ครูครูอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่มีอ่าง นะครับ แต่พอออกป่านะครับ นกเข้า นะครับจะ
เออตายเงี้ยล่ะ
คูคูอ่างนะครับ จะมีอ่างออกออกมา ให้ได้ยินนะครับ ผมก็นึกว่ามันมันติดอ่างตลอดนะครับ แสดงว่าไม่ใช่นกนกอ่างตลอดเนาะใช่ไหมเนาะ
ครับ
มันจะมีอ่างเฉพาะตอนที่นกนกป่าเข้าร่วม
ครับ
อ้าวสไตล์เดียวกันกับเจ้าสองมุมเลยนะก็อย่างนี้แหละ
อยู่บ้านนี่ ถ้าเกิดมันคู่เดียวนี่ บางมื้อนี่ก็มี บางมื้อก็บ่มีจั่งซี้แหมครับ
อืม ของผมนี่เจ้าสองนี่ ถ้าอยู่บ้านยังไงก็ไม่มีเทียบ สิบยี่สิบครั้งก็ช่างไม่คือไม่มีคูอ่าง แต่พอออกป่าซีเมนต์ก็น่าจะได้ยินเนาะเจ้าสองผมเนาะ
ครับ
นั่นแหละมันจะมีอ่างออกมาเลย นะครับ อันนี้ก็ อ่าไม่ใช่นกที่ติดอ่างตลอดนะครับ แต่มันมีอ่างอยู่ นะนกร้อนอ่างนะพูดง่ายๆ
ครับ
นะครับ อ่ะก็ ว่ากันไปครับ นกมันก็มีหลายรูปแบบอ่าที่สำคัญคือ ดึงนกเล่นนกให้ให้เป็นเท่านั้นแหละนกก็คือจะคือใช้ได้แล้ว
ตอนที่ผมเอามันออกฝึกแรกแรกเลยนี่ มันมีฮอดหนุนอ่างเดะอาจารย์
อ่า
แต่ว่า โดนโดนสิมีหนุนอ่างมาเที่ยหนึ่งจั่งซี้แหมครับ
อืมโอ้มันหายากนะนกนุนอ่างตลอดนี่ หายาก เรียกคำแล้วก็นุนอ่างคำเรียกคำนุนอ่างคำนี่
โอ้คันมี
มีแต่เจ้าอ่างผมเท่านั้นแหละ
คันมีก็สิคุกเข่าให้เที่ย
<laughs> มีแต่เจ้าอ่างผมแหละที่ที่ที่มันอ่านุนอ่างนะครับนุนอ่างตลอดนั่นแหละครับ อ๋อ
ยามนกป่ามาใกล้ยังฟังดีเนาะอ่าง
ครับ
หนุนอ่างเขาหนุนอ่างเขา
อ่ามันจะนุนนุนอ่างตลอดนะครับนั่นแหละมันมันอยู่ได้นานเพราะว่ามันนี่แหละมันหายากนะครับ เป็นนกนุนอ่างนะครับ ผมอ้าวก็ประมาณนี้ครับก็ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนใหญ่ครับผมไปก่อนครับเซียนเม็ด
สวัสดีครับ